พบปะลุงโค้ชวันนี้ครับเราจะพูดถึงหลังจากออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับก็มีวิงเวียนศีรษะหรือว่ามึนๆหัวนั่นเองนะครับ สาเหตุหลักที่มีอาการแบบนี้นะครับหนึ่งเราอาจจะหยุดไปนานแล้วก็มาออกกำลังกายนะครับแล้วก็ออกหนักเท่าเดิมก็อาจจะใช้ออกซิเจนในเลือดเยอะเกินไปนะครับมันก็เลยมีอาการแบบวิงเวียนศีรษะมันจะหายไปถ้าเกิดว่าเราพักเราได้ทานอาหารเข้าไปนะครับคืนออกซิเจนเข้าไปในเลือดอีกสักพักหนึ่งมันก็จะหายนะครับแนะนำว่าคนที่มีอาการแบบนี้นะครับให้ออกกำลังกายถ้าหยุดไปนานแล้วกลับมาเล่นอย่าเพิ่งหนักนะครับก็ค่อยๆไปเพราะว่าอะไรนะครับระบบเลือดไหลเวียนเรายังไม่แข็งแรงเหมือนช่วงที่เราออกกำลังกายต่อเนื่องนะครับก็ผ่อนลงนิดนึงก็ได้นะครับไม่ต้องให้ heart rate สูงมากไม่ต้องใช้พลังงาน ในกล้ามเนื้อเยอะจนเกินไป วอร์มให้เลือดไหลเวียนทั่วร่างกายให้เลือดเข้าไปสู่กล้ามเนื้อ ให้พร้อมนะครับถ้าเป็นไปได้ก็ยืดและวอร์มให้ถึง ก็จะแก้อาการวิงเวียนศีรษะ ในขณะที่ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับส่วนคนที่ในขณะที่ออกกำลังกายไปด้วย อาจจะมีท่ากระโดดบ้างโยกบ้างแล้วก็มีอาการมึนๆหัวเวียนศีรษะชัดเจนว่าออกซิเจนในเลือดไม่พอเลือดไหลเวียนไม่แข็งแรงนะครับมันจะเป็นช่วงแรกเท่านั้นเองนะครับก็เป็นคือปกตินะครับไม่มีอะไรผิดปกตินะครับเราทำบ่อยๆออกกำลังกายบ่อยๆเดี๋ยวเลือดไหลเวียนแข็งแรงร่างกายแข็งแรงอาการเหล่านี้มันก็จะหายไปเองครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่คือพบปะลุงโค้ชนะครับใครที่อยากได้ คำตอบเกี่ยวกับสุขภาพและก็เรื่องอาหารนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ตอบให้นะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ